ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหานะครับ เวลาเราเข้าสวน ยิ่งตอนช่วงค่ำๆนะครับ ยุงจะเยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทำอุปกรณ์ สำหรับไล่ยุงนะครับ ง่ายๆไม่ยาก ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ใช้ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำ ที่เรา ทานหมดแล้วจะทิ้งแล้วนะครับแล้วก็ เอาขวดน้ำมา ทีนี้ จะทำการเจาะรูนะครับ ผมจะใช้หัวแรงนะครับในการเจาะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะ ใช้เหล็กแหลมๆหรืออะไรก็ได้นะครับที่ คม เพื่อที่จะเจาะรูนะครับ เดี๋ยวรอให้หัวแรง มีความร้อนก่อนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ดูขวดตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้ว ผมทดลองทำแล้วได้ผลนะครับ ก็ไปเจอใน คลิปของ ผู้ที่เขา ทดลองมาก่อนแล้วนะครับ เขาทำได้ผลผมก็เลยมาลองทำตามทีนี้ก็เลยเอามาถ่ายทอดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเจาะรูนะครับเราก็จะเจาะรู ตรง กลางขวดนะครับ เจาะรูตรงกลางขวด หัวแรงยังไม่ร้อนนะครับ เจาะ3รูนะครับ ก็กะดูนะครับ จะอยู่ช่วงไหนบ้าง เจาะรู3รู ส่วนหัวแรงนะครับหัวแรงถ้าใครไม่มีเราก็สามารถที่จะ ใช้เหล็กแหลมๆนะครับ มาทิ่มหรือไม่ก็ เอาเหล็กไปเผาไฟนะครับเอาเหล็กไปเผาไฟ ทีนี้ก็จะมี ได้ตัวนี้นะครับ ตัดมาจากไม้ถูบ้านนะครับตัดมาจากไม้ถูบ้าน3เส้น เราก็ แล้วก็เจาะข้างบนนะครับ ให้ตรงกันกับ รูข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ใช้กย15นะครับ ตัวนี้ทากันยุง แต่เราเอามา บีบลงไปนะครับ บีบลงไปในขวด แล้วเราก็ใช้ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ที่เราใช้ล้างมือล้างแผลทั่วไปนะครับ นะครับ แอลกอฮอล์จะไป ทำให้กย15เราละลายผสมอยู่ในแอลกอฮอล์นะครับก็จะ ดูดซึมขึ้นมานะครับ ตามเชือก ทีนี้เราก็ปิดฝานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะ ซึมขึ้นมาตามเชือก ตัวที่อยู่ด้านนอกนะครับก็จะ ส่งกลิ่นนะครับกย15ออกมา แล้วเราก็ใช้ลวดนะครับ ทำที่ ห้อยอย่างนี้นะครับ เอาไปห้อยไว้ ตรงไหนก็ได้ที่เราทำงานอยู่ในสวนนะครับหรือไม่ก็ถือเดินเลยครับ ยุงก็จะไม่มาใกล้นะครับ เราก็เจาะที่ฝา ครับ เจาะที่ฝา แล้วก็ ใช้ลวดนะครับใช้ลวดที่เรามี สอดเข้าไป แล้วเราก็ ทำการดัดลวดนะครับ ทำการดัดลวด เราดัดลวดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ หมุนนะครับปิดฝาคืนเดิม สมมติว่าเราจะเอา ประมาณนี้ ตัดนะครับ ก็ทำเป็นที่ห้อยนะครับ ทำเป็นที่ห้อยได้ ง่ายๆนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราเข้าสวนแล้วก็อาจจะเอาไปห้อยไว้เป็นจุดนะครับ ใน รัศมี 2-3 เมตรนี้ยุงไม่มาใกล้นะครับ ก็เพื่อนๆลองไป ทำกันดูนะครับ ใช้เศษวัสดุนะครับเศษวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้าน เอามาประยุกต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบวิธีการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ ยุงไม่มาใกล้เลยในรัศมี 2-3 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเพิ่มอีกสักขวด2ขวดนะครับ ตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดอยู่ในสวน ก็ขอ จบวิธีการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใน คลิปต่อไปเผื่อมีอะไรดีๆก็จะเอามาแชร์ ความรู้นะครับ สวัสดีครับ